จุ่มลงน้ำ จุ่มลงน้ำตำแล้วก็ดูด อือหือ อื้อหือ มันกระดาษหนวดหมึกพี่น้อง โอ้ย อื้อหือ สวัสดีครับผมแม่พี่น้องวังปลายสู้คู่สู้คนครับผมวันนี้เขาได้อุ้ยตำทะเลพี่น้องตำทะเลปลาหมึก รวบปลาหมึกพี่น้องหมึกกระดองน้อย หมึกกระดองน้อยแล้วก็หมึกอาเจน แล้วก็หมึกสายพี่น้อง มาสามหมึกเลยพี่น้อง <laughs> สามสหายแล้วก็เส้นเฮาพี่ เส้นนี้เฮาใส่อัน เอ่อกระเทียมเจียวเนาะพี่น้องเนาะ มาแบบหอมๆเลยพี่น้องมาทั้งไกลทั้งไกลแซ่บๆน้ำบ่าวแม็กพี่น้องเอาฝากจังน้อยพี่น้องฝากคนที่ตามก็เลยก็แชร์ว่าเป็นกำลังใจให้บ่าวแม็กด้วยเลยครับผม เบื้องน้ำต่ำดีล่ะพี่น้อง โอ้เยี่ยมพี่น้องเยี่ยม มาเด้อพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลครับผม ได้ของแซ่บแล้วเฮามานี่พี่น้องเอ้ย คนนะโอ้ย อืม นัวพี่น้อง ป๊อด อื้อหือ เชื่อเลย มึงเนี่ย เบามายุ่งเส้นกันเด้อพี่น้อง นี่เป็นเส้นเล็กเนาะครับ จุ่มลงน้ำ จุ่มลงน้ำตำเลยอะดูด อือหือ อื้อหือ มันกระดาษหนวดหมึกพี่น้อง โอ้ย อื้อหือ โอ้แซ่บแฮงพี่น้อง หมึกสาย หมึกกระดองพี่น้อง อืม มาคำแย่ๆครับพ่อแม่ครับผม โอเคเลยพี่น้อง แซ่บ ตรงนี้พี่น้อง งูต่ำ ตำรวมทะเลตำยังไงแซ่บนั่น จี๊ดจ๊าดสะใจ อืม มาแบบดูเดือดพี่น้องมัน ครับนี่ไง แซ่บครับ อืม นัว ไอ้มาตัวน้อยอย่างน้อยพี่น้อง กรุบกรอบกรุบกรอบดีขนาดพี่น้อง ตัวน้อยหลายพี่น้อง โอ้จับ สุดยอดนะครับ โอ้ สุดยอดพี่น้องวันนี้ โอ้ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ รับชมจนจบนะครับแล้วก็กดติดตามให้ กดแชร์ให้โอ้เป็นเกียรติอย่างไรพี่น้อง เมื่อหน้ามือไม่พอกันไหมพี่น้องฮะขอคืนนี้แซ่บๆมานั่งกินกับว่าแม็กครับผม นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนด้วยพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ